สี่นาฬิกาสามนาทีนะครับหลวงตาท่านจะเลี้ยวซ้ายตรงตรงจุดแยกนี้นะครับ จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงแยกนี้นะครับ เส้นทางเส้นนี้สิบล้อเยอะมาก ใกล้ถึงหรือยังพี่พุทธ ใกล้ถึงยัง เหลืออีกกิโลครับ สองโลได้ไหม
ประมาณไม่ได้ คนบ้านเดียวกันเหรอ ฮะ คนบ้านเดียวกันเหรอ คนบ้านเดียวกันเหรอ
อะไรพี่
สองจุดเก้า
เลขสองจุดเก้ากิโล อ๋อ เหลืออีกสองกิโล เก้าร้อยเมตรครับ สองกิโลเก้าร้อยเมตร เหลืออีกไกลอยู่นะครับ
ยี่สิบสาม ของโลก คุณที่พักยี่สิบสามโล
ถ้ารวมทั้งหมดยี่สิบสามโลใช่ไหม ถ้ารวมทั้งหมดตั้งแต่เช้านะครับจะได้ยี่สิบสามกิโล นะครับของวันนี้นะครับเหลืออยู่ สองจุด เก้า นะครับสองกิโลเหลืออยู่สองกิโลเก้าร้อยเมตร แล้วก็รวมตั้งแต่เช้ามาจนถึงที่นี่ที่ที่พักนี่ครับ ยี่สิบสามกิโลวันนี้นะครับ สาธุสาธุครับ
นี่ก็ได้นี่นี่ทางนี่นี่
ให้ท่านได้พัก เท้าก่อนนะครับเนาะอากาศมันร้อนนะครับ จุดนี้นะครับ ครับ แต่ท่านพักเท้านะครับ อากาศมันร้อนมากครับยายทำอากาศมันร้อนมาก นี่ก็ คุณหมอแม่ชีนะครับ หาร่มพักแล้วไปไหมจะชอบ อีกสองกิโลเก้าร้อยเมตร
อันนี้สองจุดหกอันนี้ Google Map ค่ะ
ฮะ อันนี้สองจุดหกบ่
อ่า
ผมดูกับของพี่กรสองกิโลเก้าร้อยเมตร หรือว่ามันไม่ตรงกัน
คุณท้องเดี๋ยวหลวงตาก็ก็ให้
แล้วก็รับ
จริงๆน้องพักอยู่แถวนี้เหรอคะ พี่ถามหน่อยรีสอร์ทใกล้วัดอินทราราม
วัดปากห้วยใช่ไหมใช่ใช่ใช่ปากห้วย
ถ้ารีสอร์ทใกล้
จะพักวัดอินทราราม
ใช่ไหมโอเคใช่ไหมคะใช่ค่ะโอเคขอบคุณมากเห็นไหมนี่คือการประสานงาน
ครับตอนนี้หลวงตาท่านได้ ธุดงค์ต่อแล้วนะครับ ธุดงค์ต่อแล้ว
ไม่เราไม่ได้ขึ้นเราไม่ได้
ขึ้นมาเลยยกน้ำครับยกน้ำ ยกน้ำครับนั่งลงครับนั่งลง
มีคนท้องหนึ่งนะครับผม
จับน้ำก่อนจับน้ำก่อน
จับน้ำจับน้ำใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่มีแล้วครับหลวงปู่
โอ้ตายตาย
ผมพูดเยอะจอด
เมื่อวานแม่ชีถอดวันนี้ไม่ถอดถอดแล้วครับหลวงปู่
ไม่ไม่ชีถอดครึ่งวันเดี๋ยวพี่
ถอดครึ่งวันครับแม่ชีถอดครึ่งวันครับ
<laughs> แต่ฮันยู
ผมบ่ายสู้ไม่ไหวครับหลวงปู่
<laughs> ถอดตั้งแต่ เช้าจนถึงเที่ยงครับ
ไม่เช้าเหรอ
ครับ
เมื่อวาน
เมื่อนี้วันนี้แหละพี่เออ
วันนี้น่ะ แม่ชีองค์ไหน
องค์
แม่ชีโพง
ไม่ไม่ชี
แม่ชีวาลี
แม่ชีวาลี
โอ้ เรียบร้อยไปแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่ผมไม่ได้แล้วไม่ใช่ผมไอ้ยาก็ยังลำบากนะ
นี่มาจากลาวนะครับ มาจากสปปลาว
จ้างจะขึ้นลงไม่จ้างผมไม่ลงไปแล้วแต่
ตกลงกลางมัน ถ้าตกลงฟรี เออมันจ้องเลยนะดูดิ
เราหาเรื่องเลย
ไอ้เต่าน้อย ตั้งกล่องจับยายมาได้เด้อวงแตกเลยเด้อ ไปก่อนมาเด้อ
มองไปก่อน มองแบบเขาไปไหนกันเนาะ เยอะแยะ มองจริง
จะมาด้วย
แจกของแจกสีย่างน้ำมาซื้อดอก สีย่างน้ำมันเป็นหยัง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม